สวัสดีค่ะ วันนี้นำภาพของโทงเทง หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าพุ้งพิ้งนะคะ หรือว่าหญ้าตุ่มต๊อกนะคะ มาให้ดู อันนี้เป็นผลนะคะ ผลของเขาเนี่ย หน้าตาก็จะคล้ายๆตัวเคปกูสเบอรี่ที่เราเคยรับประทานกันเป็นผลไม้นะคะ อันนี้ก็จะคล้ายกันนะคะ แต่ว่าจะลูกเล็กกว่านะคะ ตัวผลเนี่ยนะคะจะหุ้มไปด้วย อันนี้เป็นกลีบเลี้ยงนะคะ นะ กลีบเลี้ยง ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีตัวผลอยู่นะคะ ผลเนี่ยเวลาที่เราแกะออกมานะคะ เดี๋ยวจะแกะอันนี้ให้ดู ทุกคนน่าจะเคยเห็น ก็จะเป็นผลนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่แก่มากลูกมันจะเขียวๆ แต่อันนี้จะเล็กหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดแก่แล้วเนี่ยลูกก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เหลืองๆนะคะ อันนี้คือหน้าตาของโทงเทงนะคะ นะ โทงเทงที่รู้จักกันนะคะ นะ ก็อาจจะเรียกชื่ออื่นๆไปได้นะคะ ก็เป็นพืชที่อยู่ในสกุลเดียวกันกับตัวเคปกูสเบอรี่นะคะ ที่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้ก็ผลก็กินได้เหมือนกันนะคะ ก็รสชาติก็ออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ ก็ใช้รับประทานเล่นๆได้นะคะ ค่ะ แนะนำให้รู้จักกันนะคะ ก็น่าจะ อันนี้เป็นต้นที่ขึ้นเองนะคะ น่าจะมีนกมากินแล้วก็มาปล่อย <laughs> อุจจาระเอาไว้นะคะ ก็ทำให้มันงอกขึ้นมาค่ะ ก็ถ้าท่านใดลองเคยชิมหรือไงเนี่ยก็ลองแบ่งปันประสบการณ์เล่าให้สู่กันฟังบ้างนะคะ